มีอยู่นี่
โอเคครับสวัสดีครับ
ไม่อัน อยู่บนท้องฟ้าเลย
เขยริมฝั่งโขงนะครับมาทักทายกันตอนเช้าเช้าสายสายบ่ายๆไม่ทางนี้ไม่ถึงบ่ายนะครับประมาณสักสิบโมงกว่านะฮะ
ไม่ร้อย
อ่าวันนี้มาอีกแล้วจ้าวันอาทิตย์นะครับก็เลยมีเมนูเด็ดมาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูนะจ๊ะ ใคร อยากจะชิมก็ชิมได้นะครับมาได้เลยนะครับพอดีผมได้เชฟสั่งเชฟโดยตรงมาจากพะเยา นะครับมาไปจากพะเยาก็เลยอยากจะลองชิมฝีมือของเชฟจากพะเยาดูนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู อ่าเราไปดู กรรมวิธีการผลิตนะครับ ว่าจะตรงตาม ดับเบิลยู ไอ ไหม <laughs> เดี๋ยวมาดูหน้าตาเชฟมันก่อนครับหน้าตาโหดเหี้ยมอำมหิตมากโอ้ไม่ใช่น่ารักแอบแบล เชฟกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันถอดเอียนครับ
ทอด
รู้จักครับเอียน
มันคืออะไรครับ
มันคือ งูไม่มีเกล็ดครับ
อ๋องูไม่มีเกล็ด ทอดเพื่อให้มัน
เพื่อให้มันสุกครับผม
ให้มันสุก
ครับ
ตอบตรงประเด็นมากนะครับ เชฟนี่ เพื่อให้มันสุก เราจะทอดอีกนานไหมครับ
กะให้มันกรอบสักหน่อยครับ
อ๋อให้มันกรอบสักหน่อย สักหน่อยขนาดไหนครับไม่ไหม้
ก็เอาไม่ไหม้ครับ
เอาไม่ไหม้
ครับผม
ไหม้แบบไหนครับไม่ดำๆหรือว่าเอาแบบ
ไม่ไหม้เอาไม่ไหม้ครับ
<laughs> นี่เชฟเชฟเริ่มสับสน <laughs> อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเนาะเชฟเนาะ
ครับผม
เป็นขั้นตอนแรกคือคือทอด เอ่อทอดเอี่ยน เห็นปะ
ทอดทอดให้กรอบๆสักหน่อยครับแล้วก็เอาไปผัดเผ็ด
อ๋อ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ เอา เอี่ยนหรือปลาไหลนะครับไปผัดอีกครั้งหนึ่งกับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แม่นก่อ
แม่นครับผม
อ๋อ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ มาครับมาดูกันต่อนะครับสำหรับ ผัดเผ็ดปลาไหลตอนนี้ลงเครื่องที่ตำไว้เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมเชฟ
แม่นครับ
เครื่องเราตำมีอะไรบ้างครับ
พริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ติ๋วมานี่ผมมีสักอย่างครับ
<laughs> ก็ไม่น่าไม่น่าพูดเนาะ กำลังกำลังผัดเครื่องอยู่นะกำลังผัดเครื่อง ผัดเครื่องให้สุกอันนี้เป็นเป็นเป็นสูตรของพะเยานะครับ สูตรพะเยานะฮะสูตรภาคเหนือนะครับผัดเผ็ดปลาไหล ก็ไม่รู้ว่าจะจำสูตรเดิมของตัวเองได้เพราะว่าเมื่อก่อนได้ข่าวว่า ยะอาหารแม่นบ่
เนี่ยกับข้าวนี่คืออร่อยบ่ซ้ำครับ
เลยบ่ซ้ำเพราะ
เพราะจำสูตรบ่ได้ครับผม
แมนครับ ว่าน่าถามเนาะ โอเคครับโอ้โหดูหน้าตาเชฟจริงจังมากเลยครับค่อนข้างที่จะใส่ใจกับการ ผัดเผ็ดปลาไหลมาก ใส่ใจโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ อ่ะลำดับถัดถัดไปนะครับตอนนี้เครื่องได้ที่แล้วนะครับเชฟใส่อะไรต่อครับ
ใส่ใจครับ
ใส่ใจจัดไปครับ ใส่ใจนี่เต็มกระทะเลยนะครับใจ นี่ครับดูดูดู หอมไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห มีข้าวสวยร้อนๆไหมเนาะใครมีข้าวสวยร้อนๆนะครับตักมาได้เลยนะครับ ดูหน้าตาเชฟโอ้โห ใส่ใจมากเลยเนี่ย ใส่ใจแล้วยังต้องใส่เครื่องปรุงอีกไหมครับเชฟ
ต้องใส่หำหลายครับ
อร่อยภาษาเหนือเนี่ยเขาว่าเขาว่าเขาว่าอย่างไรนะ
ล้ำครับ
ลำกะ ลำลำลำหรือลำ
ล้ำล้ำ
ลำอืมสำเนียงต้องได้เนาะ โอ้โหดูดูลีลา
ของมันจะล้ำมันอยู่ตรงไหนครับ เนี่ย แต่ไม่ไหม้นะครับ
โอ้ย <laughs> เตรียม เตรียมขูดเลยวะ กำลังได้ที่นะครับกำลังได้ที่หอมมากเลยนะฮะ หอมที่สุดได้แบบ อยากจะพูดเลยอ่ะเดี๋ยวเรารอชิมกันต่อไปนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะตรงนี้ ใส่แค่เครื่องปรุงแต่ยังไม่ได้ปรุงเครื่อง ไม่ได้ปรุงรสชาตินะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้กำลัง
เออ
เติมน้ำคลุกคลิกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ใช่ไหมเชฟเติมน้ำรสชาติรสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะเปลี่ยนไหมหรือว่ายังไง
แม่นครับ บ่เปลี่ยนครับเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงครับ
อ๋อ โอเคครับ เชฟบอกว่ารสชาติจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะยังไม่ได้ปรุงเครื่อง ดูหน้าตาของผัดเผ็ดปลาไหลเนี่ยโอ้โห น้ำลายผมไหลก่อนแล้วนะครับโอเค ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะทุกคนทุกท่านนะครับ
ได้ห้ามปะ
ปลิเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จยังเชฟเชฟเสร็จได้ยัง
มัน ยังหมดแล้วดีครับ
บอกแล้วดิ
ยังให้จิ้มเขาก่อน
ให้ให้ชิมก่อน
ครับ
ดูรส ขัดเค็มหน่อยนึง
จ้าจัง
เติมน้ำปลาให้หน่อยนึง เริ่มได้ที่แล้วครับ มันจะมีแบบกลิ่น หอมเครื่องที่ว่า เชฟนี่ทำแบบ ทอดเครื่องแบบสุกมากแล้วก็มันกลิ่นมันจะหอม อร่อยมากๆครับ ขั้นตอนสุดท้ายของเครื่องปรุงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใส่ยังก็ใส่ มะเขือพวงภาษาเหนือก็เอิ้นยังก็
มาแข้ง
มาแข้งแล้วก็ พริกไทยสด
พริกไทยครับ
พริกไทยโอเคแล้วต่อไปลำดับต่อไปลำดับสุดท้ายคือ
จะใส่กะเพราครับก่อนปด
กะเพรา โอ้โห เริ่มหิวแล้วครับถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะครับโอ้โหรสชาติจะอร่อยอร่อย สูตรพะเยานะครับ ใส่ลูกโดดด้วยนะครับ จะผัดนานไหมครับเชฟ อ่ะตักเลย
เรียบร้อยครับ
เชฟบอกว่าใส่กะเพราไม่ต้องใส่แบบ คือใส่แป๊บเดียวนะครับลวกๆมันจะกลิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขมครับ
อืมกลิ่นฮะ
เดี๋ยวมันจะขม
มันไม่ใช่ซาเดา
เอาเอาละ
มันกะเพรา โอ้เชฟนี่กันนะ อือหือ ผัดเผ็ด ปลาไหล สูตรพะเยานะครับอร่อยอร่อย ต้องลองชิมกันดูนะครับมาครับทุกคนทุกท่านนะครับ มาชิมผัดเผ็ดปลาไหลด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยอร่อยนะครับ
เรียบร้อย
โอเคขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับผัดเผ็ดปลาไหลเมืองพะเยานะครับอร่อยอร่อยครับขอบคุณครับ